สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ บ้านผมจะมีชักโครกอยู่ทั้งหมด 6 ห้องนะ ก็มันจะมีปัญหาพอเราใช้นานๆไปเข้าเนี่ย น้ำมันจะเวลาเรากดชักโครกแบบนี้ครับ มันจะมีปุ่ม Save Energy เอ้ย Saving น้ำกับ ใช้แบบ กดน้ำน้อยกับน้ำมากอ่ะเอางี้แล้วกัน แล้วพอเราใช้ไปนานๆเข้าเนี่ย มันจะมีตะกอนครับ สังเกตว่ามันจะส้มๆแบบนี้นะ ซึ่งผมก็หาวิธีว่าวิธีไหนที่จะจัดการพวกน้ำซึม ให้ง่ายที่สุดนะครับ ก็ไปเจอว่าเขาให้ไปทำความสะอาดพวก พลาสติกที่มันปิดด้านล่างไว้อะ แต่ผมว่า นั่นมันเป็นของรุ่นเก่าแล้วนะ มันใช้ไม่ค่อยได้กับของที่เป็นชักโครกรุ่นใหม่นะ ผมก็เลยลองทำดู ตะกี้ไปลองทำที่ห้องของผมทีหนึ่งละ แล้วก็อันนี้มาทำที่ห้องแม่ ซึ่ง วิธีทำก็ง่ายๆเลยครับ ผมว่ามันน่าจะได้ผลนะ เพราะว่าห้องผมกับห้องแม่นี่เหมือนกันเลย คือใช้ไปใช้มาแล้วมันรั่ว ก็เรากดตรงนี้นะ ปุ่ม2ปุ่มเนี่ย ให้น้ำมันไหลออก ตัวนี้จะเป็น ตัวที่เป็นลูกลอยที่ทำให้น้ำพอน้ำเต็มแล้วมันจะหยุด ตัวนี้ก็ให้น้ำมันไหลออกนะ จากนั้นกดค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ สายฉีดตูดนี่แหละ ล้างทำความสะอาดตัวที่มันเป็นตะกอนนะครับ ให้ออกเยอะที่สุดเลย เพราะมันจะไหลออกจากข้างล่างของตัวนี้ พอตะกอนมันออกหมดเนี่ย มันก็จะไม่ไปติดตรงกระเดื่องวาล์วของมันนะครับ ซึ่ง พอมันไม่มีตะกอนไปปิดแล้วเนี่ย แก๊ปตรงนั้นมันก็จะปิดสนิท แล้วน้ำมันก็จะไม่รั่วอีกแล้ว อันนี้คือผมลองแล้วนะ อันนี้อันที่2ที่ผมทำละ ก็ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะไปทำอีกอันหนึ่งนะ สวัสดีครับ อันนี้ครับเป็นตัวที่ผมทำนะ ก็ เดี๋ยวลองดูว่าน้ำมันจะหยุดไหม ตอนแรกผมก็อึดอัดเหมือนกันนะ ผมหาวิธีมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ไม่เสร็จสักที ผมก็เลยใช้วิธีปิดวาล์วตัวนี้ครับ บ้านผมจะทำวาล์วอย่างนี้ไว้ กันน้ำมันรั่ว หรือว่ามันเปลี่ยนในตัวหัวฉีดตัวนี้เงี้ยก็จะได้ปิดง่ายๆสรุปว่าใช้ได้เห็นไหมครับ ทฤษฎีผมใช้ได้นะก็ แค่ล้างตะกอนออกให้เยอะที่สุดครับ ไม่ถึงกับว่าต้องสะอาดมากๆนะก็ถ้าตะกอนเยอะๆมันก็จะ อุดตันอย่างที่ผมบอกนะครับลองไปทำดูนะครับสวัสดีครับ